สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่องแพรว Fit Channel เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้แพรวซื้อ ผ้าถุงกับ สบายค่ะ โดยจริงสบายชุดไทยนะคะ ไม่ใส่ทำบุญ <laughs> ใส่มาถ่ายรูป คือจริงอะอยากได้ชุดไทยนะทุกคนทุกคนแบบว่า แพรวอะแอบเสียใจอย่างหนึ่งนะ แพรวคิดว่าจะไม่ได้ตามปกจะได้ผ้าถุงนะคะทุกคนคือ มันถ้าจะอธิบายให้ฟังนะคะ อันหนึ่งอะอันผ้าถุงอันนี้ใช่ไหมเขาบอกราคาผิดเว้ยเขาบอกว่าราคา <laughs> โอ้ยน้องเมียว เวลานั่งอยู่นี่ เฮ้ย บังกล้อง เอาใหม่ผ้าถุงเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกราคามันว่าเออ ร้อยสามสิบสามนะคะ ปกติเนี่ยผ้าถุงมันเก้าสิบเก้าบาทนะคะ พอพอพอแพรไปพออันนี้แพรแกะแหละแต่ว่าแพรอ่ะเออเอาผ้าเทปนะคะ เอาพันไว้เฉยๆไงอืม เอออันเนี้ยก็เลยลองแกะดู อันเนี้ยมันบอกว่าร้อยสามสิบสามบาทใช่ไหมเพราะแพรก็เอะใจว่าร้อยสามสิบสามบาทเนี่ยมันต้องเป็นมันต้องเป็นสบายเนาะเอออันนี้พอแกะดูเป็นผ้าถุงก็เลยเอ๊ะแอบเสียใจอยู่เออเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้มาไม่ตรงปกวะอะไรเงี้ยเอออันนี้ได้ผ้าถุงอันนี้ปกปกติอ่ะมันต้องเป็นเก้าสิบเก้านะคะอันเนี้ยนะคะแต่ว่าพี่เคอรี่อ่ะเขาบอกผิดราคานะคะทุกคนก็เลยก็เลยเฮ้ยจะไม่จะจะไม่สบายจริงๆหรออะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ สบายเนี่ยพี่เคอรี่เขาก็บอกผิดราคานะคะสบายเก้าสิบเก้าบาทที่จริงสบายอะมันมันสามสิบสามแล้วอันเนี้ยเก้าสิบเก้าบาทไงเข้าใจไหมเออและอันนี้ก็คือว่าสบายเนี่ยได้อันเดียวแล้วก็ผ้าถุงก็ได้อันเดียวนะคะผ้าถุงเนี่ยแพรเป็น เอาลาย ลายดอกนะคะเป็นลายดอกเป็นลายผ้าถุงแบบ ลายไทยนะคะเหมาะสำหรับการใส่ชุดไทยนะคะแต่ว่าแพรได้เออสีม่วงมานะคะปกติ แพรจะได้สีนี้มานะคะแพรจะแกะดูนะคะว่าจะแกะอันไหนก่อนจะแกะผ้าถุงก่อนนะคะ เอ่ออุปกรณ์แพรมีเรียบร้อยนะคะคือ เข็มกลัดค่ะเอ่อเข็มกลัดอันนี้นะคะใช้เข็มกลัดจากผ้า จากใช้เข็มกลัด เย็บผ้าถุงแล้วก็อันนี้ค่ะเงินแพรหมดแล้ว <laughs> จากเสื้ออันนี้คือหมดเพราะว่าคือแพรเบิกมาหกร้อยบาทใช่ไหมแล้วแพรก็ไปซื้อเครื่องของใช้ลูกชิ้น ซื้อฟักทองอะไรอีกอะน้ำแข็ง แล้วก็มาซื้อเครื่องใช้ต่างๆนานาเนาะ เครื่องกินของกินในภายในครอบครัวก็หมดนะคะหมดไปเลยวันนี้ก็เหลือแค่สิบบาทในกระเป๋าตังค์ <laughs> หมดไปเลยนะคะพอดีว่าแพรจะเบิกเจ็ดร้อยแต่ว่าแพรก็เสียดายเงินเพราะว่าแต่ก่อนอะ แพร เบิกมาหมดเลยไงแล้วแพรก็เสียดายเงินเพราะว่าเออแพรก็คิดว่าเออเราเบิกหกร้อยดีกว่าถ้ามันหมด ถ้าเงินแพรมาหมดแล้วก็ให้มันหมดไปเพราะว่าแพรก็เสียดายเงินเพราะว่าให้มันฝากไว้เผื่ออนาคตเผื่อเรา เจ็บไข้ได้ป่วยเผื่อเราแบบอยากได้ของ อย่างอื่นนะคะอยากได้แบบพวกแบบโทรศัพท์เครื่องใหม่หรือแบบอยากได้ของอย่างอื่นอะแพรก็เลยแบบว่าเออเก็บเก็บตังค์เผื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเผื่อเราได้เข้าโรงพยาบาลเผื่อแพรอยากทำนู่นอยากทำนี่จะได้แบบจะได้แบบว่าเก็บเงินไว้ภายภาคหน้านะคะทุกคนเพราะว่าเอ่อภายภาคหน้าเราอาจจะเจ็บป่วยอาจจะเป็นโรคเป็นภัยอะไรก็ได้นะคะทุกคนเราต้องเก็บไว้เพื่ออนาคตของเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะเบิกหมดเลย <laughs> โอเคค่ะเรามาจะแกะถุงกันเลยนะคะแกะกันเลย แต่แพรจะแกะอันนี้ก่อนนะที่แพรแกะไว้อะ อุ้ยเป็นกาวสองหน้าไม่เป็นไรนะ แพรเก็บแบบนี้เลย นี่ค่ะอันนี้เป็นสีม่วงเข้ม เฮ้ยแต่สวยอะแพรว่าสวยนะกล้องแพรไม่แจ่มหรอกทุกคนอาจจะไม่เห็น คนอ้วนใส่ได้ไหม หอมมากทุกคน แต่ว่าไม่แต่ว่ามันถูกมากนะเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คือผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงเอาไว้ใส่ นี่ กว้างมากทุกคน นี่ ปกติแพรก็นึกว่าจะได้แบบหลายๆผืนเพราะเขาคิดแล้วว่าแพรคิดอยู่แล้วว่าไอ้เก้าสิบเก้าบาทเนี่ยมันต้องได้ผืนเดียวเพราะว่ามันราคามันไม่ถูกนะคะทุกคน นี่คือผ้าถุงนะคะผ้าถุงก็จะมี อันที่ใส่แบบแบบว่าใส่อย่างนี้นะคะทีนี้แพรก็จะมาใส่ชุดไทยให้ทุกคนดูด้วยนะคะอันนี้เป็นผ้าถุงสีชมพู สีชมพูสีม่วงเนี่ย สี สีม่วงสีม่วงแทนสีชมพูแต่สวยนะเหมาะกับชุดไทยดิ กลิ่นหอมมาก ทุกคน แพรพับไม่ค่อยจะเป็นนะ พับไม่สวย ใครอยากจ้างแพรพับนะ เสียดาย <laughs> เสียดายการพับมากแต่แต่ก็ดีนะถ้าวันไหนแบบวันพระหรือวันมาวิสาขบูชาจะจะได้เอาผ้าถุงไปใส่ไงเพราะว่าผ้าถุงอันนี้มันก็สวยนะ ไม่เหมือนของคนแก่เลยอะเหมือนของผู้หญิงอะ มันของวัยรุ่นอะ อันนี้ แพรจะให้ดู แพรจะแกะได้ <laughs> อันนี้เป็น ชุดไทยสบายนะคะทุกคนเป็นสบายเออผ้าแบบ อธิบายไม่ถูก ผ้าแบบเรียบๆเนียนๆ ทุกคนว่าแพรใส่ได้ไหมแพรคนตัวใหญ่ นี่ อ๋อใส่ได้ มันยาวอยู่ นี่ นี่ อุ้ยยาวเกินขนาดเลยวะ นี่ เราต้อง เอาเข็ม อืม เนี่ย มาใส่แบบนี้ ก็เอาเข็มขัดใส่แบบนี้ แล้วก็เอาไปพาดข้างหลัง อย่างนี้ เออ อันนี้เป็นสบายนะคะทุกคน อันนี้เป็นสบาย แล้วก็แถว <laughs> พัดลม อันนี้เป็นสบายสีชมพูบานเย็นนะคะทุกคน สวยมาก อันนี้ใส่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะใหญ่กว่าคนอีก <laughs> ยาวใหญ่กว่าคน แล้วก็มีเข็มขัดค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวแพรจะเตรียมตัวถอดชุดนะคะ ถอดชุดถอดเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ จะใส่สบาย กับผ้าถุงนะคะทุกคน โอเค เราเดี๋ยวแพรจะไปเตรียมชุดก่อน แพรปิดไว้ก่อน นี่เสร็จแล้วชุดไทยของแพรเป็นไง เข้ากันไหม แพรว่ามันเข้านะ อืม อืม ชุดไทย นี่ค่ะ สวยมาก เดี๋ยวแพรจะเอาไปถ่ายลงเฟซให้ทุกคนดูนะคะว่าชุดไทย อันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะทุกคน เพราะว่า เออ อันนี้นะคะ แพรค่อยใส่ทีหลังเพราะว่าอันนี้แพรให้ทุกคนดูในกล้องไม่แจ่มแต่นี้แพรจะให้ทุกๆคนดูในกล้องที่มันแจ่มๆนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ อันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปชุดไทยของแพรก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องแพรฟิตแชร์นะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย